มา
มาแทงลงเงินมา
เสียงแบบนี้
อิหยังเจ้าว่า
อีหยัง
เดี๋ยวต้องลิ้นฟังก่อนละเนาะ
เจ้ามือเป็นตะแทงว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลิ้นก่อนนะ
เจ้ามือแม่งหน้าแทงด้วยนะ
เอาไหมหัวหน้า
ลิ้นได้ไหม
จากสีสูงไว้ก่อน
ก็สิเล่นหลายคนแท้ด้วยนี่
เฮ้ย
อ้าว
มึงเสือหูกูนี่
ออกมาหยังกู
สามสี่แน่นอนไงปะนี่
ฮะ
สามสี่แน่นอนไงขนาดนี้
มาวางโลดวางโลด
สามสี่
สามสี่เฮ้ยบางอย่าง
สามสี่นี่ยังไง
หมอหมอหมายถึงมันออกสามสี่โอ้ย
เอาเต็งวัวหกดีกว่าหกร้อยหนึ่ง
หกร้อยหนึ่งบ่
เออ
เอาเดี๋ยวตำเลย
เต็งสี่อย่างเดียวเลยเออ
โอ้ยลมแห้ง
เต็งสี่ดิโอ้วนแต่แนวสี่เนาะ
มากหลายสี่
เออเอาอยากเว้ยอยากมาใส่นี่เหี่ยวตำอ่ะ
เอาหกหกสูงซะเทหน้าตักเลยเด้อ
เทหน้าตักโลด
หกสูงเอา
อยากลงต่ำเลยอยากลงต่ำเลย
หกหนึ่งแล้วก็หกสูง
หกสูงพอแทงแบบนี้
ได้ซะ
มันก็พื้อออกแล้ว
มึงอย่าบอกแล้วมึงกักหกสูงกล้วย กักหกสูงมันบ่มีเออมึงต้องกลาง กลางแบบนี้เออเออกลางกู
อยากอยากอยากมาตำ
กูอยากมาตำอีกก็เอออยากมาใส่
จำได้ไหม
จำได้หกสูงยักษ์มาใส่เอียวตำ
จำได้แต่กูจำไม่ได้
มึงมึงบ่จำเลยกูก็ เงียบเลย
เงียบเลยนะ
ขอเปิดได้ไหม
เปิดอะไร
เปิดได้ไหมเปิดแทง
เปิดแทง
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 อุ้ยจะว่าให้เปิดแทงเลย เปิดแทงเปิดแทง
สามสี่แน่นอนบ่เกินใส่นี่หรอก
สองเอียวหา ฮัลโหลกู
เอียวตำ
เสร็จละมึงหลายครั้งละหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
ขาแข็งขา
วิ่งไม่ทันแล้วใช่ไหม แม่โอ้เต็มหน้าตักเลยนะมึง
ไปคุยกันที่โรงพักได้ไหม
เนี่ยใจเย็นใจเย็น กูได้ยินเสียงแต่กริกแล่แล้ว
ผมผมไม่ได้เขย่านะจ๊ะ
ไม่เป็นไรแต่มึงเชื่อหูกูไหมเมื่อก่อนนะกูเดินสายห้าหกยังไงก็มี
ห้าหกก็แทงมาดิ
มึงเปิดให้ดูก่อนก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแทงรอบหลัง
อ๋อแทงรอบหลัง
เออมึงถ้ามึงไม่เชื่อกูมึงเปิดเลย
เมื่อกี้ผมไม่ได้เขย่านะ
เออนี่แหละแต่กูฟังมาแล้วห้าหก <laughs> บอกแล้วว่าหูกูหูกูธรรมดาที่ไหน
ฝีมือแท้
เอ๊ต่อไปมึงเขย่า
ผมเขย่าเองนี่
เออเขย่าเลยเดี๋ยวกูจะแทงให้ดูอะไรวะ
ตอนนี้ต้องลงตังนะ
ลงสิเออมึงแล้วมึงจะรู้ว่ากูนี่ไม่จะไม่ธรรมดาเมื่อก่อนกูเดินสายนะ
จริงนะ
เอ๊งานศพนี่เคยไม่กล้าใครใครกล้ากูแทงนี่เรื่องจริง เย้ เข้าหูปิ้งเลย เย้เสียงเดิม
เอ้า <laughs> โอ้ยเสียงเดิมก็แทงสิจ้า
ห้าห้าหก
อ่า
นี่
อ่ามา
ให้โอกาสกันบ้างให้โอกาสกันบ้างนะ ไหนไหน
โอ้พกเงินมาเยอะด้วย
นี่ธรรมดาที่ไหน
เงินไปปล้นประชาชนมาหรือเปล่าเนี่ย
อีเงินเดือนทั้งนั้นเลย
เดือนจริงเหรอ
จริง
ไม่ใช่ไปโบกแถวสี่แยก
เอาตอนนี้กูเอามาห้าพันเลย
ห้าพันเลยเหรอจ้า
ห้าพันเลย
เฮ้ย
ห้าห้าหกนะ
กักเลย
กักนี่ห้าห้าหกนี่ห้าพัน มาเปิดนี้แหละกูไม่ได้คุยนะ
เดี๋ยวผมเปิดให้
เออ
เปิดนะ
ให้เกียรติบ้างสิ
ทำไมอ่ะ
กูเป็นคนลงทุน
อ่ะได้ได้
เฮ้ยกูต้องเปิดเอง แม่เอ้ยให้ลูกขายเสียง
กักแดกยันกัก
เฮ้ยมึงให้โอกาสกูบ้างได้ไหมนี่
แดกยันกัก
เฮ้ย
ไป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 โรงพักจ้า
เฮ้ย
ไปดีกว่าไปไปไป
เฮ้ยให้โอกาสกูบ้าง
โอ้นี่ผมได้เงินประกันตัวแล้วนี่
มึงให้โอกาสกูบ้างสิ
จริงอ่ะ
มึงรู้ไหมเงินเดือนกูทั้งเดือนเลยนั่นน่ะ
ห้าพันน่ะ
เออก็มันเหลืออยู่แค่นั้นแหละกูกูเบิกโมกินหมดแล้ว
แล้วจะเอาเงินที่ไหนแทง
เน่มึงก็ให้กูแทงก่อนได้ไหมอ่ะยืมก่อน
แล้วเงินที่ไหนแทง
มีรับจำนำไหม
จะจำนำอะไร
มึงให้กูเท่าไหร่มึงให้กูเท่าไหร่
ปืนปืนเถื่อนหรือเปล่าเนี่ย
ปืนมีก็มือทะเบียนมีทะเบียน
มีทะเบียนนะ
เออมึงให้เท่าไหร่
หกพัน
โอเคขอกูแก้ตัวหน่อยนะมึงเคลียร์สิมึงให้โอกาสกูบ้าง ฮึ สิบนิ้วยังลุกพลาดนักปราชญ์ยังลุกพลัง กูต้องมีโอกาสบ้างสิวะ นี่
เท่าไหร่จ้า
เฮ้ห้าพันนี่หกพันเลยเอาหมดเลย
หกพันเลยเหรอ
นี่มันจะไปไหนปะ
หมดตานี้ไปโรงพักนะ
เออไม่มีไปก็ไปสิ กฎหมายคือกฎหมายน่ะเออ
หมดตานี้ผมไม่เล่นแล้วนะไปโรงพัก
เออยังไงกูก็กินอยู่แล้วอ่ะมันต้องมากูบ้างสักครั้งสิ
โอเค
เฮ้ย ให้โอกาสกูบ้างสิกูเป็นคนลงทุน
ไม่เอาไม่เอาจ่าไม่ไปไม่ไปไม่ไป
ตกลงมึงไม่ให้กูจริงใช่ไหม
ไม่ให้จ่ายเอาเงินมาไถ่ดิ
ไม่เป็นไรถ้ามึงไม่ไม่ช่วยกูก็ไม่เป็นไรกู ไปทั้งหมดนี่แหละไป มึง มึงในเมื่อมึงไม่มีน้ำใจกับกับพี่กับน้องกับมึงกับกูขาดกันเลยไม่ต้องมาร่วมงานกันอีกแล้วอะไรวะ
จ่าเล่นเองอ่ะจ่าก็จำ
ก็รู้อยู่ว่าเล่นเองเล่นเองก็รู้อยู่ว่ามันเสียก็เองอ่ะ
เล่นก็ต้องเป็นเล่นดิจ่าจะมา
ก็รู้อยู่
จำจำนำก็คือจำนำสิ
ก็รู้อยู่ว่ากูจำนำแต่ว่ากูให้กูกลับโรงพักแบบนี้มึงว่ากูอายเขาไหม
ก็ไม่รู้อ่ะเล่นก็คือเล่นดิ
กูอายเขาไหมกูขอคืนแค่นี้มึงไม่ได้มึงไม่ต้องมีน้ำใจกับกู
ไม่เอาไม่เอาผม
มึงขึ้นเลย
เนี่ยผมก็ยอมไปโรงพักกับจ่าเนี่ย
เออไปเลยมึงแต่ว่ามึงกับกูวันนี้ขาดกันเลยมึงไม่ต้องนี่หรอก
ขาดอะไรเล่นเล่นตัวเองเป็นคนเล่นเองอ่ะ
กูรู้ว่าเล่นเองหรือมึงเข้าไป
เป็นคนเป็นคนเล่นเองอ่ะ
เออเล่นก็รู้ว่าเล่นอยู่แต่ว่าก็น้ำใจมึงก็มีบ้างสิ อะไรเนี่ยเอานี่หลักฐานมึงก็ไป